บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโมโห บาปเพราะโทโส บาปเพราะเวรกรรม กรรมใด ที่ลูกหลาน ได้พลั้งพลาด ได้หมิ่นประมาท ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยไม่เจตนา และเจตนาก็ดี ขอดวงวิญญาณ คุณพ่อปั่นบุญอยู่ จงโปรดอโหสิกรรม ให้ลูกหลาน ที่ได้พลาดพลั้ง ล่วงเกินเหล่านั้นมา เพื่อเป็นอภัยทานต่อกัน เพื่อการสิ้นเวรกรรมต่อกันด้วยเทอญ ครับ เพิ่นนึกเอาในใจเจ้าของนั่นล่ะ หากว่าในชีวิตหนึ่งได้เคยมีเรื่องอีหยังกับลาวนะครับ ก็นึกเอาขออโหสิ แล้วก็ในส่วนของก็ขอให้ลาวปกป้องคุ้มครองเฮา ขอเอาในสิ่งดีๆ นี่แหละนะครับ ก็เสร็จแล้วก็บ่ต้องจุดนะครับ ก็เอามาไว้คืนในพาหม่องเก่านี่แหละนะครับ ครับ บัดทีนี้ก็สิรอเวลาโดยประมาณบ่ายโมงนะครับ เฮาก็สิได้ซอยกันเคลื่อนออกไปนะครับ ก็ไปประกอบพิธีอยู่ที่ทาง